กาละแม่เก็บตก น้อง
สวัสดีค่ะได้เวลาเพลินข่าวน่ารักคึกคักกับกาละแมและเก็บตกกันแล้วนะคะข่าวแรกวันนี้รวมมิตรกันไปเลยทั้งสิงโตเสือหมีหมากาไก่อุ้ยมากันเต็มมาค่ะเชิญ ตัวแล้วอุ้ยน่ารักอ่ะเสือโคร่งขาวทั้งสิงโตนะคะเอามากันเพอแป๊บเดียวแย่ยก2 ขวบแล้วค่ะยกแก๊งกันเลยนะคะที่เชียงใหม่ไนท์ซาฟารีนั่นเองนี่ฝึกนะเห็นไหมเดินข้ามคนก็ได้กระโดดลอดห่วงก็ได้ตายแล้วเสือหรือหมาชิวๆเลยจ้ะส่วนนี้จ้ะตัวที่กระโดดตะปบคอพี่เลี้ยงไม่ใช่อะไรนะชื่อมายาเก็บโชว์ป้อนอาหารนั่นเองนะคะระยะประชิดน่ากลัวเชียอันนี้หมีอันนี้อีกข่าวหนึ่งละหมีที่เมืองโคโลราโดสปริงสหรัฐอเมริกาทนกลิ่นเย้ายวนของไส้กรอกเยอรมันไม่ไหวย่องมาตอนดึกๆคุณดูลากถังขยะไปนะตายดิยังไม่พอ เอาอีกมาอีกลากเหมือนคนเลยดูดิแหมคุณคะขอเบิ้ลด้วยลีลาเดิมลากไปกันใหญ่เลยใบที่2เอาไปกินกันชิวๆหมีก็อยากกินไส้กรอกบ้างอะไรบ้างนะจ๊ะเอาวันนี้พี่จุ๋มเนี่ยไปประชิดติดขอบการประกวดผีเฟืองกันเลยทีเดียวโอ้โหคุณคะวันก่อนนะที่ตึกช่อง3ผีเฟืองระบาดกันทั้งตึกเลยค่ะ
ผีอีเฟืองตัวไหนเข้ารอบ10คนสุดท้ายก็คงรู้กันทั่วประเทศแล้วนะจ๊ะแต่หญิงจุ๋มเจิดจรัสอยากฟังก็อีตรงเสียงหัวเราะหลอนๆเนี่ยแหละ
กลัวตัวเองค่ะ
ส่วนกรรมการโอ้โหทรงภูมิกันทุกคนโดยเฉพาะพี่รอนสุดหล่อของจุ๋มเจิดจรัสเนี่ยแหละ พี่รอนคะเอาหัวเราะแบบน่ากลัวพี่รอนคะ
โอ้ยไม่เคยเป็นไม่เคยเป็นผี
หัวเราะอีนี่เดี๋ยววันที่10รอบชิงชนะเลิศนะดิฉันจะไปเป็นพิธีกรเองดิฉันอยากไปดูจริงๆแล้วใครจะได้เป็นแบบที่หนึ่งนะของผีเฟืองแต่ว่าวันนี้คืนนี้ดูกันก่อนกำลังเข้มข้นเลยทีเดียวเอาวันนี้ถามเลยละกันแค้นเสน่หามาแรงขนาดนี้นะคะถามว่าเพลงใจเจ้าที่เปิดตอนช่วงละครก่อนที่ละครจะมาเนี่ยแล้วมีเพลงเนี่ยถามว่าเพลงนี้ใครร้องและเพลงนี้ใครแต่งเอาเซ คนแต่งนี่แบบ มีส่วนร่วมกับละครสุดๆแต่ใบแค่นี้แล้วกันหมดเวลาของกาละแมและเก็บตกและลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
เธอตุ๊กตามีไปให้เธอเธอเรียนที่ไหนและฉันจะได้ไปเจออย่าปล่อยให้ฉัน
เจ้าของคลิปรับรางวัลด้วยค่ะ
เธอ
เก็บตกจบแล้วค่ะ
ช้า you know that I